ทีนี้มาถึงจุดที่สำคัญแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของฟอร์ม ฟอร์มก็ถ้าเหมือน Facebook นะครับ ผมชอบยกตัวอย่าง Facebook นะผมเป็นสาวกพี่มาร์กนะครับ กดเข้ามา เนี้ยครับแล้วกดลองกด create account เนี่ย สิ่งนี้เราเรียกว่าฟอร์มครับ เดี๋ยวเราจะลองสร้างฟอร์มพวกนี้กันด้วย HTML นะครับ สร้างมาเพื่ออะไร เพื่อที่จะเก็บข้อมูลนั่นเอง เวลาเรากรอกข้อมูลเข้าไปเนี่ย มันจะบันทึกที่ database ของเราให้นะครับ เดี๋ยวมาลองสร้างฟอร์มแบบง่ายๆกันก่อนนะครับ กลับมาที่ VS Code ของเรานะครับ ผมก็สร้างฟอร์มไว้ข้างล่างตารางเลยแล้วกันนะครับ เวลาที่เราจะสร้างฟอร์มเนี่ย แท็กแรกที่เราจะต้องมีเลยก็คือแท็กฟอร์มครับ form นะครับ ที่แปลว่าเอกสารนะครับ ฟอร์มเอกสารนะ แต่ถ้าเป็น from เนี่ยก็คือจาก ครับฉะนั้นอย่าลืมพิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับ เป็น form form นะครับ พิมพ์คำว่า form แล้วกดแท็บได้เลย มันจะโชว์แท็กเปิดแล้วก็แท็กปิดคู่กันไว้ให้อย่างนี้นะครับ ทีนี้ใน attribute form เนี่ยที่ชื่อว่า action เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนเรียน PHP นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ตอนนี้เราสร้างฟอร์มก่อนนะครับ ฟอร์มแรกที่เราจะต้องรู้จักนะครับ แท็กแรกก็คือแท็ก input ครับ input แปลตรงตัวเลยก็คือการป้อนข้อมูลเข้ามานะครับ พิมพ์คำว่า input แล้วกดแท็บได้เลยครับ ผมอาจจะใส่ตรงนี้เป็น name นะครับ ใส่ข้อความข้างหน้านิดนึง เป็นแท็ก b แล้วกันนะครับ b คือตัวหนานะครับ ผมก็ใส่เป็นสมมติว่าอันนี้เป็น name นะครับ แบบนี้เอาไว้นะครับ แท็ก b ตัวหนาแล้วก็มีช่อง input 1 ช่องนะครับ ที่เป็น type text ลองกด save แล้วก็ refresh หน้าเว็บดูครับ ย่อให้นะ กด refresh นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ input ของเราเนี่ยพิมพ์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างนี้เลย แต่มันแค่ยังไม่สวยแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราทำให้มันสวยได้ครับ เดี๋ยวเอาโครงก่อน ใช่จริงๆจริงๆผมมันติดกันเดี๋ยวจะบอกว่าถ้าจะเอาลงมาทำไงพอดีผมย่อหน้าจอ มันเลยคนละบรรทัด นี่มาอยู่บรรทัดเดียวกันถูกแล้วครับ งั้นต่อเลยแล้วกัน ก็คือถ้าเราจะทำคนละบรรทัดทำยังไงนะครับ จริงใน HTML เนี่ยมันมีแท็กที่ชื่อว่า br ครับ ลองใส่คำว่า br เข้าไปครับ อันนี้คือตก1บรรทัดละ ถ้าตก2บรรทัดก็ใส่ br เพิ่มเข้าไปอีกแค่นั้นเลยครับ ผมใส่1 br นะ แล้วก็ refresh ดูนะครับ มันก็จะตกบรรทัดลงมาให้1บรรทัดนะครับ ใครอยากได้ตกเยอะๆก็ใส่ br ไปเยอะๆแค่นั้นเลยนะครับ
VR นี่มันไม่มีเปิดไม่มีปิดใช่ไหม
ไม่มีครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ใช้แค่ br ได้เลย
ใส่อย่างเดียว
ครับ ได้มา1 input แล้วนะครับ จากนั้นเราจะลองทำ type อื่นดูบ้างนะครับ ก็เปิด tag b เหมือนเดิม หรือจะ copy ก็ได้ครับ ผมก็ทำเป็น password นะครับ รหัสผ่านนี้นะครับ ผมก็ใส่ br ข้างบนนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อให้ตกบรรทัดลงมา แล้วก็ br อีกรอบนะครับ จากนั้นใส่ input เข้าไป ลอง refresh ดูสักหน่อยนะครับปึ๊บ ประมาณนี้ไหมครับ แต่สังเกตนะครับ ตอนที่เราพิมพ์ password เนี่ยมันยังไม่เป็นจุดๆๆให้ถูกไหมครับ มันยังเป็นข้อความงั้นเขาก็จะมองเห็นว่าเราใส่ password อะไรใช่ไหมทีนี้ทำไงให้มันเป็นจุดๆๆเหมือนที่ Facebook เขาทำนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตรง type ตรงนี้ครับ type จากเดิมที่มันเป็น type text อยู่ เราก็จะใส่เป็น type password ครับ password นะครับ กด save แล้วก็ refresh ดูที่คีย์บอร์ดครับ ที่หน้าจอครับ แล้วทดสอบพิมพ์ดู มันก็จะกลายเป็นจุดๆๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อนะครับ งั้นผมก็ br ลงมาอีกครับ br ลงมา เดี๋ยวเราจะลองทำตัว selection บ้างนะครับ เวลากดเลือกมันจะเป็น select ออกมานะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้ในคอร์สนี้อยู่นะครับ ตัว select นะครับ แท็กก็คือ select เลยนะครับ แปลตรงตัวเลย select ก็คือการเลือกนะครับ select กด tab ครับปุ๊บ มันก็จะโชว์ attribute name กับ id มาด้วยนะครับ เดี๋ยว name กับ id ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมว่ามันคืออะไรนะครับ ใส่ไว้ก่อนก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ตอนเขียน PHP กับ JavaScript ต้องใส่นะครับ งั้นก็ใส่ไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ select เนี่ยมันจะมาคู่กับ option ถ้าสมมติว่าผม save แล้วดูที่หน้าเว็บเนี่ย มันจะโชว์ select มาแล้วแหละ แต่ว่ามันยังเลือกอะไรไม่ได้ครับ ฉะนั้นสิ่งที่อยู่ข้างใน select เนี่ย เราเรียกว่า option ครับ เราก็ต้องเติม option เข้าไปข้างในนะครับ option ครับ แบบนี้ สมมติว่าผมต้องการให้เลือกแผนก ฝ่ายแล้วกันนะครับฝ่าย IT อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่ IT เข้าไป อันนี้คืออันที่หนึ่ง อยากให้มี2 selection นะครับสองตัวเลือกก็ใส่ option เพิ่มแค่นั้นเลยครับ อันนี้จะเป็นตัว แผนกอะไรดี สมมติว่าคอมแล้วกันนะครับ select จะมาคู่กับ option นะครับ ใส่คู่กันไว้เลย ลอง refresh ดูครับ ก็จะขึ้นทั้ง IT แล้วก็คอมตรงนี้ให้นะครับ แต่ ครับผม อย่าลืมปิดแท็กด้วยนะครับ มี option ปิดนะครับ โดย default ของมันเนี่ย มันจะเลือกให้คือตัว option แรกนะครับ มี 2 ตัวเลือกนะ แต่มันจะเลือกตัวแรกให้ก่อนนะครับ
อาจารย์ถ้าเกิด
ก็ใช้เป็น option เปล่าๆก็ได้ครับ แล้วอาจจะพิมพ์บอกว่ากรุณาเลือกอย่างนี้ดีกว่าครับ สมมติว่าผมใส่อันนี้ไว้เนาะก็อาจจะบอกว่า please select อย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำกันแบบนี้นะครับ ถูกต้องเลย นะครับ พอเวลาเราเขียนโปรแกรมเช็คว่าอ๋อตอนนี้เขายังไม่เลือกนะครับ เดี๋ยวจะส่งค่าอะไรบางอย่างไป บอกว่าเนี่ย ตอนนี้คุณยังไม่ได้เลือกอะไรเลย อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค แต่กรณีที่เราต้องการให้เลือก สมมติว่าผมต้องการให้เลือกตัวคอมขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ย แต่คอมมันอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ครับ3ถูกไหมครับ ถ้าเราต้องการให้เลือกคอมเป็น default เอาไว้เนี่ย เราก็สามารถเพิ่ม ตัว selected เข้าไปได้ครับ select นะครับ selected มันก็จะเลือกตัวคอมพิวเตอร์ให้ครับ กด refresh ดู อย่างเงี้ย ก็จะเลือกคอมให้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องใส่ <laughs> ก็เอาออกนะครับ แต่ใส่ได้หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่เรานะครับ ส่วนตัวที่อยู่ใน value ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเขียน PHP จะบอกว่ามันคืออะไรนะครับ ตัวที่มันโชว์มันอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในที่มันเป็น content แต่ตัวที่เก็บค่าจริงคือตัวนี้ครับ เนี่ย แม้ว่ามันโชว์ IT กับคอมก็จริงแต่บางทีเราอาจจะจบเก็บเป็น 1 กับ 2 ไปอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราค่อยไปเขียนเงื่อนไขเช็คว่าถ้าเป็น 1 ก็คือ IT ถ้าเป็น 2 คือคอมอย่างนี้นะครับ ลอง BR มาอีกสักนิดนึงนะครับ จริงๆฟอร์มมันมี หลายหลาย input เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมอาจจะยกตัวอย่างไม่หมดนะครับ แค่บางตัว เอาเฉพาะที่เราใช้แล้วกันนะครับ งั้นลองอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือตัว radio นะครับ เป็น tag input เหมือนกันครับ แต่เป็น type ที่เป็น radio เช่นการเลือกเพศอย่างนี้นะครับ ผมจะอาจจะใส่ข้อความข้างหน้ามันนิดนึงครับว่า gender อย่างนี้นะครับ เป็น tag b เข้าไป gender colon วรรคนะครับ แล้วก็ ใส่ br ลงมาอีกนิดนึงครับ ตรงนี้ก็จะเป็น gender เป็นตัว m นะครับ เพศชายอย่างนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มมาอีก เป็นเพศหญิงนะครับ female แล้วก็สุดท้ายอาจจะเป็นทางเลือกอื่นๆนะครับ ก็ other แล้วกันนะครับ กด refresh นะครับ เราก็จะเห็นว่าโอเค ตอนนี้เราสามารถเลือกเพศได้ละ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเลือกได้ทั้ง 3 เลยถูกไหมครับ ตอนนี้ อันนี้ยังเลือกได้ทั้ง 3 อยู่นะครับ แต่ทำยังไงให้เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีวิธีนะครับ เราก็จะ เติม attribute ตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ ที่ชื่อว่า name ครับ name เท่ากับ อันนี้อาจจะใส่เป็น g ก็ได้ g ที่แปลว่า gender นะครับ คือเพศนั่นแหละ เราจะใส่ name ให้เป็นชื่อเดียวกันครับ เพราะว่าเวลาเลือกเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น นั่นหมายความว่าทั้ง 3 ตัวเนี้ย ถ้าคุณเลือกไปยังไงมันก็คือตัว g นะครับ เวลาเราเก็บข้อมูลใน database เราก็จะเลือก field ได้ถูกต้องว่า field g แต่เขาเลือกอะไรมาก็แล้วแต่เขานะครับ กด save แล้วก็ refresh ดูครับ เราก็จะเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งละ name ตัวนี้มันเป็น attribute ที่ของ tag อะเวลาที่เราจะเก็บ save บันทึกข้อมูลใน database นะครับ เราจะไปอ่านค่าจาก name ครับว่า field name ที่เขาเลือกมาเนี่ยมันได้ค่าอะไรออกมา ยกตัวอย่างเช่น ผมใส่ name g ตรงนี้เป็น value มันก็คือ m นะ ฉะนั้นถ้าผมบอกว่าโอเคผมต้องการอ่าน field name เนี่ย ค่าที่ได้จากตรงนี้ก็คือ m เช่นเดียวกันถ้าตัวนี้ผมเลือก g ตัวนี้มาเนี่ย ค่าที่ได้ก็คือ fm เวลาเราเก็บครับ เราจะเก็บจาก value ของมัน เราจะไม่ได้เก็บจาก name มันเป็นแค่ตัวที่บอกว่าเราจะเก็บจาก field นี้นะ field name ที่ชื่อว่า g แต่ค่าที่ได้คือ m กับ fm ครับ คือมันต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งไปนะครับ เดี๋ยวตอนเขียน PHP จะเห็นภาพมากขึ้นครับ ตอนนี้อาจจะยังงงๆอยู่นะครับ โอเค อ่ะงั้นต่ออีกสักแท็กหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือแท็กที่เป็นปุ่มนะครับ จริงๆ ปุ่มเราสามารถใช้ button ก็ได้ หรือว่าจะเป็น input type submit นะครับ ในเคสนี้ผมเอา submit แล้วกันนะครับ เป็น type submit ครับ submit ก็คือปุ่มหนึ่งปุ่มนั่นเอง แล้วก็ลอง refresh ดูครับ เราจะได้ปุ่มหนึ่งปุ่มขึ้นมา บางคนอาจจะโชว์คำว่าส่ง บางคนอาจจะโชว์คำว่า submit ถูกไหมครับ ที่เราเปลี่ยนได้ครับ ข้อความที่อยู่ในปุ่มเนี่ย มันจะใช้ attribute ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า value ครับ value เท่ากับตัวนี้ขึ้นมา จากนั้นใส่ข้อความที่ต้องการครับ เช่นผมใส่คำว่าโอเคอย่างนี้นะ ผมนึกอะไรไม่ออกผมก็ใส่โอเคไว้ก่อนนะครับ ก็ลองกด save ครับ แล้ว refresh ดูคำว่าส่งก็จะกลายเป็นโอเคให้ครับ คืออยากใส่ข้อความอะไรก็ได้ครับในนี้ใส่ได้เลย เป็นภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้นะครับโอเคนะครับทิ้งท้ายให้อีกหนึ่งปุ่มนะครับ ก็คือ type reset ครับ กรณีที่เราพิมพ์ข้อความไปเยอะๆแล้วเนี่ย แล้วเราพิมพ์ผิด เราอยากจะ reset ใหม่นะครับ มันจะมีตัว type หนึ่งที่เรียกว่า type reset ครับ ใส่ value เหมือนกันเลย เป็นข้อความเข้าไปบอกว่า reset อย่างนี้นะครับ หรือ reset again อย่างนี้นะ ผมก็ลองใส่ดูเฉยๆนะครับ แล้วทดลองพิมพ์อะไรบางอย่างในฟอร์มของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือก selected radio หรือพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรากด ผมลืม refresh เนาะอาจจะเลือกอะไรบางอย่างเอาไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไป แล้วกด reset หนึ่งครั้งเนี่ย ค่ามันจะ clean ให้ครับ กลับมาสู่จุดเริ่มต้นให้ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมวางให้ถูกนะครับ ถ้าเกิดเราวางนอกฟอร์มเนี่ย มันจะไม่ reset ให้นะครับ มันจะ reset ให้เฉพาะที่อยู่ในฟอร์มของมัน ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเรื่องฟอร์มก็ ผมว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ เหลืออีกสัก type นึงไหมครับ type date ไหมครับ ลองพิมพ์เล่นๆก็ได้ครับ ใครพิมพ์เสร็จแล้วลองเป็น input type date ดูบ้างครับ date ตัวนี้ก็คือรูปปฏิทินครับเราอยากให้ปฏิทินโผล่ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ใส่ type date เข้าไปนะครับ ลองขึ้นไหมครับ ผมใส่ตัว b เข้ามานิดนึงนะครับว่า date นะครับ ใส่ br ด้วยนะครับ คือ br เนี่ยมันคือการตกบรรทัดเราอยากตกบรรทัดตรงไหนเราก็ใส่ตรงนั้นได้เลยนะครับไม่มีผิดมีถูกนะครับ ผม refresh ดูนะครับ แล้วก็จะเป็นวันเดือนปีให้แล้วก็เลือกก็จะได้ปฏิทินโผล่มาอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ